สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวพัดลม ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ซื้อจาก Shopee เป็นพัดลม ยู เอส บี นะครับไม่มีไม่ใช่พัดลมที่ชาร์จไม่มีแบตนะครับรุ่นนี้ไม่มีแบต อ่านี่ไว้เสียบกับ power bank เลยนะครับ อ่าตัวนี้ซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อ่า นะครับก็ ในกล่องก็ไม่มีมันก็มีในกล่องก็จะเป็นสภาพนี้นะครับมันจะมีสองสีผมเอาสีเขียวมานะครับอ่า ก็ มันก็จะมีสายมันก็จะมีแค่ตัวพัดลมมีสายให้มานะครับ แล้วก็สายเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับสายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี อ่านะครับ เสียบเข้าตรงนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็ อ่าสายสายจะเอาไปเสียบกับ power bank นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับ ก็คือต้องใช้เสียบกับไฟนะครับอาจจะเสียบกับคอมอะไรคุณก็ได้นะครับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะครับอ่าเสียบไฟมาแล้วก็ มันจะมีไฟติดตรงนี้นะครับถ้าเราเสียบเนี่ยแล้วเวลาจะใช้ก็กดกดสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ปั๊บอ่ามันก็จะปรับได้อ่าเป่านะครับ รู้สึกจะเหมือนสาม speed นะครับก็คือไม่มีมันกดทีเดียวนะครับปั๊บก็พัดลมเป่ากดอีกทีครับก็ความเร็วขึ้นกดอีกทีก็เร็วขึ้น กดอีกทีก็ดับนะครับ ก็จะไม่มี status บอกนะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับอ่าแรกนะ อันที่สองก็ อ่าก็คือถ้ามันจะมีแค่ไฟนี่แหละครับอ่าบอกมันไม่บอกไม่มีอ่าบอกสถานะนะครับว่ามันเป็นยังไง เนาะแค่นี้นะครับแล้วส่วนการ อ่ามันสามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับหมุนตึ๊บ ขยับนะครับอย่างเงี้ยนะครับหมุนตึ๊บโอเคนะครับ หมุนตึ๊บ อ่าดึงออกเลยไหม อืม เออ ครับปุ๊บทำไมไม่ออกเนาะต้องใช้ใจงัดป่ะเนี่ย ปึ๊บร่องมันไม่พอดีมือนะครับ อ่า เนี่ยมันมี mark อยู่นะครับพอหมุนเราหมุนตึ๊บออกมาปั๊บ อ่าเคาะนิดนึงนะครับถึงจะหลุด ผมเคาะนะก็มีแค่นี้นะครับพัดลมพัดลมก็ถอดได้ไหมเหมือนถอดไม่ได้นะครับก็แค่นี้เป็นพัดลมหนึ่งสองสามสี่ห้าใบ นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็มีค่าส่งนะครับสามสิบสองแต่ใช้มีคูปองลดนะครับ อ่าแต่มันก็ไม่มี safety อะไรนะครับถอดออกมันก็เป่าได้เหมือนพัดลมปกตินะครับอ่า ก็ ประมาณนี้นะครับเอามาจ่อๆได้นะครับถ้าร้อน อืม เหมาะสำหรับเอาไปอะไรนะ วางข้างพวก โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับอ่าทำทำทำอยู่เราไม่ต้องไปเสียบพอดีมันถ้าเป็นใช้พัดลมสองร้อยสิบก็จะเสียบไฟลำบากนิดนึงนะครับ อาจจะมีเฉพาะปลั๊กมันจำกัดนะครับ ก็อ่าก็มีปลั๊กสั้นๆก็เสียบเข้ากับ ยู เอส บี ของโน้ตบุ๊กของคอมได้นะครับ อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วตัวนี้ก็หมุนหมุนก็หมุนแค่นี้นะครับ ไม่มีตัวแบบบิดล็อกมีจังหวะล็อกอะไรนะครับก็ขยับเอานะครับ อ่าก็เป็นพลาสติกล็อกอย่างนี้ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร ก็หมุนได้สภาพขนาดนี้นะครับ อ่าปึ๊บ ก็นะฟรีนะครับฟรีเข้าไป ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มี แต่ผมเห็นในรูปเนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากเมนูมันเป็นภาษา ภาษาจีนนะครับ อ่า ภาษาจีนก็เลยงง ผมไม่รู้คือตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้ให้มา ตัวนี้ให้มานะ ผมฉีกออกมาเนี่ยซองเป็นอย่างนี้ แต่ในรูปก็คือตรงนี้ อ่า น่าจะอย่างนี้หรือเปล่า ใส่เข้าไป แล้วเพื่ออะไร อ่า อ๋อ ใส่ตรงนี้จริงๆครับ อ่า นะตอนรูปก็คือใส่ตรงนี้ มันอยู่ในตอนแรกมันอยู่ในซองนะ ย้ำอีกทีนะครับ อยู่ในซอง อ่า ฉีกออกมาปุ๊บ แล้วก็เพื่ออะไร กลิ่นก็ไม่มีนะ ผมยังสงสัยมากเลย มันก็ไม่เขียน แต่เนื่องจากมันเขียนว่าเป็นภาษา แต่ญี่ปุ่น เออ มันมีภาษาอังกฤษไหมอ๋อมีภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ภาษาจีน ภาษาจีนนะครับ เออ หน้าภาษาจีนเนาะ ของนี้ไม่น่าญี่ปุ่นหรอก ภาษาจีน เออ อ่านแล้ว โอ้โห มันตัวเล็กมากนะ ภาษาใส่แว่นแล้วยังมองไม่เห็นเลย อืม ก็ ก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังงงอยู่เลยว่ามันคืออะไร แต่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เออ อ่ะ ก็ สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ถามผมก็แพงเหมือนกันนะ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยบาทคุณไปซื้อพัดลมเสียบปลั๊กงองแงงได้ตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบ อ่า ประหยัดพื้นที่นะครับ ไปหาพัดลมเสียบปลั๊กปลั๊กน้อย บางคนบ้านปลั๊กไฟน้อยนะครับ จะใส่ปลั๊กพ่วงก็เกะกะเหลือเกินนะ เสียบโน้ตบุ๊กแล้วก็นี่เสียบต่ออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ พกพา พกพาก็ไม่ยากนะ เพราะว่าน้ำหนักมันเบา อ่า แต่มันไม่มีแบตนะครับ คุณก็ต้องมี power bank อีกหนึ่งตัวนะครับ อาจจะกลายเป็นเกะกะไปเลยก็ได้ แต่ถ้า power bank ดีๆมันก็ได้นานนะครับ เพราะพัดลมที่ใช้ แบตเตอรี่แบบชาร์จในตัวเนี่ย ถ้าบางรุ่นนะครับ มันก็ ถ้ามันแบตมันไม่ค่อยดีเนี่ย แป๊บเดียวมันเสื่อมก็ลำบาก แต่บางรุ่นแบตดีๆ อย่างพวก Xiaomi พวกอะไรเงี้ยก็โอเคนะ ผมเคยใช้ก็ทนดีนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบถึงแค่นี้นะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สำหรับใครอยากซื้อก็ไปหาที่ อ่า ตัว Shopee ได้เลยนะครับผมก็ นะครับ รุ่นมันมีไหม มัน มันเขียนรายละเอียดอะไรไหม ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ เขียนอะไรไม่มาก อืม สำหรับ คลิปนี้ก็ลามาแค่นี้ผมครับ สวัสดีครับ